ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่าง เปิดทางให้สมดังใจ สวัสดีครับ สวัสดีผู้เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมไม่ได้จะมาร้องเพลงให้ฟังนะครับ แต่จะมาพูดถึงการชิมปลาช่อนอะเมซอนครั้งแรกของผมนะครับ แล้วก็ลูกพลับนะครับ ปลาช่อนอะเมซอนนี้พอดีพี่สาวเอามาฝากจากที่ทำงานของพี่สาวนะครับ ผมจะลองมาชิมดูว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงนะครับ รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ การชิมปลาช่อนอะเมซอนครั้งแรก ปลาเขาตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ 30 กิโล พอดีเขากระโดดออกจากบ่อแล้วไปชนก้อนหินตายนะครับ เขาก็เลยเอาลองมาแล่เนื้อแล้วมาแบ่งกันชิมดู เห็นหลายคนว่ารสชาติดีนะครับ ผมจะลองชิมดูนะครับ ดูเนื้อเขาจะมีลักษณะสีขาวๆเหมือนเนื้อหมูเหมือนอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาติเป็นไง อร่อยเลยครับ รสชาติดีครับ รสชาติดีมาก เอาละครับ ปลาช่อนอเมซอนก็พูดถึงถิ่นกำเนิดเขาก็อยู่ที่แม่น้ำอเมซอนนะครับ เป็นปลากินเนื้อนะครับ ปกติเขาจะอาศัยกินลูกพวกปลาลูกอะไรลูกปลาเล็กๆกันนะครับ ก็ทีนี้ผมก็จะมาพูด ถึงลูกพลับต่อนะครับ ลูกพลับก็มีอยู่หลายชนิดนะครับ มีอยู่หลายสายพันธุ์ แต่พันธุ์ที่นิยมปลูกกันเยอะนะครับ ก็คือว่าพันธุ์คากิของญี่ปุ่นนะครับ พูดถึงมาพูดกันถึงถิ่นกำเนิดเขานะครับ เขาก็มีถิ่นกำเนิดอยู่ทางภาคเหนือของประเทศจีนนะครับ มีการรับประทานตั้งแต่ สมัยราชวงศ์ฮั่นนะครับ จนแพร่หลายจนกระจายเข้าไปในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็พลับก็เป็นไม้ผลมีต้นขนาดใหญ่นะครับ ก็จัดเป็นไม้ยืนต้นนะครับ ไม้ผลแบบยืนต้นนะครับ พลับก็จะมีอยู่2ชนิดนะครับ พลับฝาดและพลับหวานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพลับหวานนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ จะเป็นพลับหวานนะครับ สีออกเหลืองๆนะครับ ก็พลับจะมีอยู่2แบบนะครับ พลับหวานกับพลับฝาด พลับฝาดก็สามารถนำมากินได้นะครับ โดยการผ่าน กระบวนการลดฝาดนะครับ อาจจะไปแช่ น้ำปูนใสนะครับ ไปบ่มแก๊ส หรือว่าเราซื้อมาจากตลาดนะครับ จากแม่ค้าควรจะ เอาไว้ในถุงที่เราซื้อมาแล้วก็มัดปากให้สนิทเก็บไว้สักประมาณสัก 3-4 วันแล้วลองมากินดูนะครับ ซึ่งตัวผมก็เคยทำแบบนี้นะครับ เอาทิ้งไว้ในถุงที่เราซื้อมาแหละครับ มัดปากถุงครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก4วันนะครับ ก็กินก็เขาก็จะหายฝาดนะครับ รสชาติดีขึ้นมาครับ นะครับ ก็พลับก็จะนิยมกินทั้งผลสดและผลแห้งนะครับ เรามาพูดถึงผลแห้งกันต่อนะครับ ผลสดผมไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าทุกท่านรู้อยู่แล้วนะครับ ผลแห้งก็ สามารถนำมาเป็นยาได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้ร้อนในแก้ไอนะครับ แก้พิษสุราแก้ท้องเดินนะครับ พลับที่นิยมปลูกในไทยนะครับส่วนมากจะปลูกกันทางภาคเหนือนะครับ อย่างเช่นเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนน่านเชียงรายแบบนี้นะครับ ก็ตามที่ข้อมูลที่นักวิชาการเคยให้ไว้นะครับ ว่าพลับควรจะปลูก ในพื้นที่สูงเหนือระดับน้ำทะเลตั้งแต่ 600 เมตรขึ้นไปนะครับ ถึงจะได้ผลนะครับ สำหรับวันนี้ข้อมูลที่ผมนำเสนอไปก็ หวังว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ที่พลาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งคือว่าผมต้องชิมลูกพลับครับ หวานกรอบครับ สำหรับวันนี้ ก็ในตอนต้นคลิปนะครับ ผมมีการร้องเพลงให้ฟังนะครับ ถ้าเกิด เสียงไม่เพราะอะไรต้อง ขออภัยผู้เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ โดยหลักๆแล้ว ผมจะอัปเดตคลิปทุกวันอังคารนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ